การพิจารณารวมๆทั้งความสกปรกไม่สวยไม่เที่ยง ควบคุมไม่ได้ อีกหน่อยก็ต้องตายเผาแล้วก็เป็นผงเป็นธุลี ไม่เหลืออะไร ควรพิจารณาอย่างไหนคะ ก็อย่างนี้แหละ รวมก็ได้ มันเกี่ยวโยงทั้งกันหมด ลักษณะนี้ ก็พิจารณาให้เกี่ยวโยงกันก็ได้ เรื่องเดียวกัน ก็เหมือนอาหารนั่นแหละอาหารเรานั่น อาหารบางชนิด มันมีสิ่งหลายอย่างรวมกัน บางชนิดอาหาร ไม่หลายอย่างเลยแค่อย่างสองอย่างก็ใช้ได้ เช่นว่าเอาแกงอ่อม แกงอ่อมมันมีอาหารแกงอ่อมมันมีอะไรบ้างผสมกันลงไป หลายชนิดด้วย เกือบจะ10 อย่างขึ้นไป แกง บางสิ่งบางอย่างอาหารบางอย่างมันมีเครื่องปรุงน้อย บางอย่างมีเครื่องปรุงมาก บางอย่างแค่ เกลือ อันเดียวก็พอไม่ต้องเอามากเลย เกลือเดียวก็พอ แต่ว่าเอาปลาตัวหนึ่งเอาเกลือเดียวโรยปิ้งกินข้าวกับอิ่มเลยอิ่มได้ ในลักษณะอาหารมันไม่เหมือนกัน หรือบางคนไม่ต้องมากเลย แค่เอาข้าวจานหนึ่ง น้ำปลาสักช้อนหนึ่งก็อิ่มได้ ไม่มากเลย อาหารของคนไม่เหมือนกัน นี่ว่าลักษณะรวมหรือมันรวมให้เราสังเกตแล้วว่าการพิจารณารวมๆเราพิจารณาให้มันต่อเนื่องกัน ให้มันโยงถึงกันได้